แกล้งเหรอ ฮะนี่ แกล้งเหรอ
เป็นขอขาแล้วกันนะคะ
ขา
ค่ะ
ขอขาไม่เคยได้ยินก็ได้ยินแต่ขอไข่ครับ
นั่ง
ครับผม
นิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ
นะฮะ ครับ โอ
รู้สึกเป็นไง้บ้างคะ
รู้สึกมันจะเหนียวอะครับผม คือมันไม่รู้สึกอะไรกับผิวหนังนะฮะแต่ว่า
ไม่เหนียวค่ะมันจะลื่นๆนิดนึงนะคะ
โอ้มันลื่นอยู่แล้วครับน้ำมันไม่ลื่นยังไงล่ะครับไม่ใช่น้ำ
ค่ะสักครู่นะคะอาจจะรู้สึกแฉะ
โอ้ยมันฉาหน้าเทเยอะแล้วล่ะครับ
ปื๊ดไหมคะ
โอ้ได้แล้วครับ โอ้ยเอาละครับผมว่าพอโอ้ แม่ใจร้อนซะด้วยครับ
ปอด